สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 16 ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ 16 เมื่อเมคินและอินทัศกินอาหารมื้อกลางวันเสร็จ ทั้งหมดก็ย้ายมานั่งคุยกันต่อที่ห้องนั่งเล่น อินทัศหันไปถามสองสาวที่นั่งอยู่ด้วยกันว่ามะรืนนี้จะต้องออกเดินทางไปถ่ายทำ MV แต่เช้า พวกเธอไม่มีปัญหาในการเตรียมตัวใช่ไหม ธัญญาและณัฐิชาสบตากัน ก่อนที่จะตอบว่าไม่มีปัญหา พวกเธอเตรียมตัวทันแน่นอน เราอาจจะต้องพักค้างคืนที่นั่น 2-3 วัน ให้พวกคุณเตรียมเสื้อผ้าไปให้พร้อม เมคินกล่าวเสริม สองหนุ่มนั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานของ Puzzle Girl อย่างต่อเนื่อง นั่นรวมถึงการให้สองสาวเข้าห้องอัดอีกครั้ง โดยในครั้งนี้พวกเธอจะต้องร้องเพลงที่จะใช้ในการโปรโมท แต่เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งสองสาวได้ฝึกซ้อมมาก่อนหน้านี้ เพื่อให้เมคินและอินทัศนำไปเสนอกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว แต่ที่ผ่านมาศิลปินที่ Melody Entertainment ส่งไปทำอัลบั้มที่ญี่ปุ่นนั้น เป็นศิลปินที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศ และนี่เป็นครั้งแรกที่สองหนุ่มจะนำเสนอผลงานของศิลปินหน้าใหม่แกะกล่องให้กับค่ายเพลงที่ญี่ปุ่น มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้พวกเขาหันมาสนใจ และยอมเซ็นสัญญาทำอัลบั้มให้สองสาว Puzzle Girl ทั้งที่พวกเธอยังไม่ได้เปิดตัวในฐานะศิลปินคู่ดูโอภายในประเทศของตนเองเลย แต่เมคินและอินทัศก็มั่นใจว่า พวกเขาจะพูดจาโน้มน้าวให้ฝ่ายโน้นยอมเซ็นสัญญากับ Puzzle Girl ได้ นั่นเป็นเพราะเขาเชื่อมั่นในความสามารถและเสน่ห์ของธัญญาและณัฐิชา แม้ว่าเมคินจะได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่ญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จมากนัก เพราะดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถของสองสาว Puzzle Girl สักเท่าไหร่ เหตุก็เพราะทั้งสองสาวยังไม่เคยมีผลงานออกมาให้เห็น สิ่งนี้สร้างความหนักใจให้อินทัศอยู่บ้าง แต่เมคินเชื่อมั่นว่าตัวเขาและความสามารถของศิลปินจะทำให้ฝ่ายโน้นยอมเซ็นสัญญากับ Puzzle Girl ตามที่พวกเขาตั้งความหวังไว้ เมฆ นายคิดว่าเราควรจะเดินทางไปคุยกับค่ายเพลงที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่ คงต้องรอให้ธัญญาและทิชาอัดเพลงภาษาญี่ปุ่นให้เสร็จก่อน เราจะได้รวบรวมไปให้ทางโน้นดู พร้อมกับ MV ที่เราจะไปถ่ายทำกัน เราคงต้องเร่งมือกันหน่อย แล้วเราสองคนต้องทำอะไรบ้างคะณัฐิชาเอ่ยถาม ผมจะให้คุณกับธัญญาเรียนภาษาญี่ปุ่น เราจ้างครูมาสอนให้พวกคุณสองคนโดยเฉพาะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสื่อสารกับแฟนคลับชาวญี่ปุ่น พวกคุณต้องตั้งใจทำให้ดี เพราะที่นั่นจะเป็นฐานตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแถบเอเชีย นายคิดว่าธัญญาและทิชาควรจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นพร้อมกับพวกเราด้วยไหม อาจจะต้องไป เพราะทางโน้นคงอยากจะเจอตัวศิลปิน รวมถึงทดสอบความสามารถของพวกเธอด้วยตัวเอง และถ้าการเจรจาไม่เป็นไปตามที่พวกคุณคิดไว้จะทำยังไงคะ คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกนะธัญญา แค่พวกคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเมฆก็พอ อินทัศตอบ ฉันเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอค่ะ ธัญญายิ้มให้เมกินอย่างเชิญชวน ก่อนจะเดินไปเปิดหนังรักโรแมนติกให้ทุกคนดู วันนี้คุณไม่ดูหนังผีเหรอธัญญา หญิงสาวหันไปค้อนอินทัศก่อนจะถาม เมฆเขาเล่าให้คุณฟังใช่ไหมคะ พวกผมไม่เคยมีความลับต่อกันอยู่แล้ว ไม่เคยมีความลับต่อกัน อย่าบอกนะคะว่าคุณเป็นคู่เกย์ของเขา อินทัศถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินคำพูดของธัญญา เมกินที่นั่งเงียบมานานอดรนทนไม่ไหวต้องพูดขึ้นมาบ้าง ปากดีจริงๆเลยนะคุณ คุณโกรธฉันเหรอคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงทำไมต้องโกรธ หรือว่าสิ่งที่ฉันพูดมันเป็นเรื่องจริงคะ ธัญญาลอยหน้าลอยตาพูดกับเมคิน แต่คนที่โวยวายขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินเธอพูดประโยคนั้นจบคืออินทัศ ธัญญา คุณอย่าเอาผมเข้าไปเกี่ยวด้วยสิ ผมยืนยันได้ว่าผมกับเมฆไม่ใช่คู่เกย์หรือคู่ขากันแน่นอน ฉันก็แค่เดา เพราะดูคุณสองคนสนิทสนมกันมากจนน่าสงสัย ฉันก็เลยถาม แล้วตกลงความจริงมันเป็นยังไงคะ ผมไม่ได้เป็นเกย์อย่างที่คุณสงสัยแน่ เรื่องนี้ทิชาคงจะช่วยยืนยันให้ได้ สำหรับเมฆคุณคงต้องไปหาคำตอบจากเขาเอง คำตอบของอินทัศทำให้ใบหน้าของณัฐิชาแดงละเลือขึ้นมาทันที ธัญญาไม่ได้ติดใจสงสัยอินทัศในเรื่องนั้น เพราะรู้ตัวดีว่าเขาแสดงความสนใจในตัวณัฐิชาอย่างเปิดเผย แต่ไม่ใช่กับเมคิน หญิงสาวพูดด้วยการตั้งข้อสงสัยว่าเพราะเมฆเขาไม่ชอบผู้หญิง แถมยังทำท่ารำคาญ เวลาที่ฉันเข้าใกล้ เขาไม่ได้เล่าให้คุณฟังเหรอคะว่า ฉันเคยลองพิสูจน์มาแล้ว อินทัศหัวเราะเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เมคินเล่าให้ฟัง ถึงวีรกรรมของสาวสวยตรงหน้า เล่าครับ แต่อาจจะไม่ค่อยละเอียดนัก ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าเขาจะต้องเล่าให้คุณฟัง แล้วคุณจะไม่ให้ฉันสงสัยพฤติกรรมของพวกคุณสองคนได้ยังไง อันที่จริง พวกผู้ชายมักไม่ค่อยพูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เหรอคะ อินทัศตอบธัญญาว่ามันก็ไม่เสมอไป อีกอย่างเรื่องพวกนี้ก็ไม่ใช่ความลับอะไร เราก็เลยเล่าสู่กันฟัง อีกทั้งยังถามธัญญากลับไปว่า เธอและณัฐิชามีความลับอะไรต่อกันบ้างหรือเปล่า โดยปกติแล้วผู้หญิงมักจะมีความลับเยอะนะคะ แต่ถ้าคุณหมายถึงเรื่องที่อินทัศจูเนียร์ของคุณบาดเจ็บเพราะฝีมือของทิชาแล้วก็ เรื่องนี้ไม่ใช่ความลับสำหรับเราค่ะ อินทัศถึงกับยิ้มไม่ออกและออกอาการเขิน พร้อมหันไปพูดตัดพ้อต่อว่าณัฐิชา ทิชา คุณเอาเรื่องนี้ของเรามาเล่าให้ธัญญาฟังด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ทำไมคะ คุณอายเหรอคะ ที่พลาดท่าเสียทีลูกเตะสายฟ้าของฉัน ทุกคนหัวเราะขำกับท่าทีขัดเขินของอินทัศซึ่งน้อยครั้งนักที่จะได้เห็นอาการแบบนี้ของเขา ทำไมคุณต้องหน้าแดงด้วยล่ะคะคุณทัศน์ ธัญญาแซวอีกฝ่ายขำๆ คุณไม่ต้องมาหัวเราะผมเลยนะธัญญา ผมยังไม่ได้จัดการกับคุณเลย แผนนี้มันเป็นความคิดของคุณใช่ไหม มีแต่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละที่คิดแผนแบบนี้ออกมาได้ ใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของฉันเอง แต่ฉันไม่คิดว่าทิชาจะกล้าทำตามคำแนะนำของฉัน ว่าแต่อินทัศจูเนียร์ของคุณตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ ยังใช้การได้อยู่เหมือนเดิมอยู่ไหม แน่นอนสิฝีมือของทิชาไม่สามารถทำให้ผมสูญเสียความรู้สึกทางเพศไปได้หรอก นั่นสินะ ถ้าฉันเป็นคนลงมือเองแล้วก็ คุณอาจจะหมดความรู้สึกทางเพศไปเลยก็ได้ แต่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ คงจะทำให้คุณเข็ดไปได้สักพักเลยนะจริงไหมคะ เมคินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ทำให้อินทัศหันไปแหวใส่เขาทันที เมฆนายไม่ต้องมาหัวเราะเยาะฉันเลยนะ นายเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉันทำไม เขานั่งพิงพนักเก้าอี้อย่างสบายอารมณ์ ก็เมื่อตอนกลางวัน ใครกันที่เป็นคนรับโทรศัพท์ของธัญญาและอยู่ไม่เป็นสุข สุดท้ายก็ต้องรีบแจ้นกลับมาด้วยเห็นกับตาของตัวเอง ว่ามีหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่มาว่ายน้ำกับเธอจริงหรือเปล่า หลังจากที่เมคินฟังเพื่อนรักของเขาพูดจบทำให้เขานั่งแทบไม่ติด หน้าแดงขึ้นมาทันตาเห็น เขาเหลือบสายตาไปมองธัญญา ก็พบว่าเธอตั้งใจฟัง พร้อมกับยิ้มขำที่เขาโดนเพื่อนแฉ นายหุบปากไปเลยนะ แต่อินทัศไม่สนใจคำพูดของเมคิน เพราะว่าเขากำลังสนุกกับการได้แกล้งเพื่อนรักของตัวเอง นานทีปีหนถึงจะได้เห็นอาการขัดเขินแบบนี้จากเมคินสักที หาดูได้ง่ายซะที่ไหน เพราะปกติเพื่อนรักของเขามีแต่ความมั่นใจในตัวเองเสมอมา อินทัศยังคงหันไปพูดกับธัญญา ธัญญา คุณรู้ไหมว่าหลังจากที่เขาวางสายจากคุณเมื่อตอนกลางวัน เขาก็นั่งไม่ติดเลยนะ ถึงขนาดยอมทิ้งงาน เพื่อที่จะมาดูให้เห็นกับตาตัวเอง เมฆไม่ได้เยือกเย็นอย่างที่คุณเห็นเมื่อตอนบ่ายหรอกนะ อันนี้ผม confirm ได้ ทัศถ้านายยังไม่หุบปากของนายให้สนิทแล้วก็นายโดนดีแน่ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับชูกำปั้นไปตรงหน้าเพื่อนรักของตัวเองแต่อินทัศหากลัวไม่แถมยังพูดโต้กลับไปอีกว่านายไม่ต้องอายธัญญาหรอกนะเพราะสิ่งที่ฉันพูดมันเป็นความจริงธัญญารีบถามด้วยความดีใจดวงตาส่งประกายสดใส จริงเหรอคะคุณทัศน์ จริงครับผมยืนยันได้เมฆไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อน คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขาร้อนรนได้ถึงขนาดนี้ ดีใจจังค่ะที่ได้ยินเช่นนี้ เพราะมันหมายถึงว่าฉันทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วและฉันจะไม่ละความพยายามที่จะทำให้เขาตกเป็นของฉันให้ได้ คำพูดของคุณเหมือนนางร้ายในละครไม่มีผิดเลยธัญญา นั่นสิคะคุณทัศน์ฉันก็เห็นด้วยกับคุณค่ะ ณัฐิชาซึ่งนั่งฟังมานานเอ่ยสนับสนุนคำพูดของอินทัศน์ ธัญญายิ้มเมื่อได้ยินคำพูดของอินทัศน์และณัฐิชาพร้อมทั้งพูดว่าใช่สิ ฉันมันนางมารร้ายและนางมารร้ายคนนี้จะสอยพระเอกรูปหล่อมาครอบครองให้ได้เพราะฉะนั้นห้ามเผลอเด็ดขาดและขอเตือนให้พระเอกคนดังกล่าวระวังตัวและหัวใจของตัวเองไว้ให้ดี ปากพูดโต้ตอบอินทัศน์แต่สายตากลับมองไปที่เมคินอย่างท้าทายเมคินเองก็ไม่ได้รู้สึกกลัวคำเตือนนั้นสักนิดและรู้ดีว่าธัญญานั้นฤทธิ์มากแค่ไหนเพราะเขาเองก็เคยเจอกับตัวมาแล้วจึงต้องเอ่ยปาก ไร้สาระ ถึงคุณจะมองว่ามันไร้สาระแต่ว่าห้ามเผลอเด็ดขาดมิฉะนั้นคุณเสร็จฉันแน่ธัญญาพูดพร้อมรอยยิ้มคำพูดของเธอเรียกรอยยิ้มของอินทาและณัฐิชาได้เป็นอย่างดี เมื่อถึงเวลาสมควรต่างก็แยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้จะต้องทำงานกันแต่เช้า2 วันต่อมาทุกคนเดินทางไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่เกาะพีพีกันแต่เช้าเมื่อไปถึงสถานที่ถ่ายทำทีมงานและนักแสดงต่างก็เริ่มลงมือทำงานแข่งกับเวลาทันที ทุกคนดูยุ่งกับการเตรียมงานไม่เว้นแม้แต่เมคินและอินทัศน์ คงจะมีแต่ธัญญาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ว่างงาน แต่เธอไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ ธัญญาเลือกที่จะช่วยทีมงานในสิ่งที่เธอพอจะทำได้แต่ดูเหมือนยิ่งช่วยก็เหมือนยิ่งเกะกะเธอจึงตัดสินใจเดินเลี่ยงออกมาให้พ้นทางเพื่อให้พวกเขาทำงานได้อย่างสะดวก หญิงสาวจึงไปเดินเล่นตามชายหาดอีกด้านหนึ่งเพียงลำพังแต่มุมที่เธอยืนก็เป็นมุมที่มองเห็นการทำงานของเมคินได้อย่างชัดเจนเช่นกัน ณัฐิชาและเตชิตพระเอก MV ของเธอเล่นได้ดีทีเดียวถึงแม้ว่าจะพบกันเป็นครั้งแรกของพวกเขาก็ตามที ทั้งคู่ต่างก็เข้าถึงบทบาทและแสดงออกให้คนได้รับรู้ถึงความรักที่อบอวลอยู่รอบตัวพวกเขาเรียกได้ว่าถ้าคนไม่รู้ว่านี่คือการถ่ายทำอยู่แล้วก็ต้องเชื่อว่าพวกเขาสองคนเป็นคู่รักกัน ฉากแรกเป็นฉากที่นางเอกมายืนมองทะเลโดยมีพระเอกเดินมายืนซ้อนด้านหลังของเธอและกอดเธอไว้โดยเอาคางเกยไว้ที่บ่าบอบบางของเธอ ณัฐิชาต้องเอียงหน้าหันมาทางเขาและยิ้มให้ ก่อนจะหันไปเผชิญกับเตชิตและยกมือขึ้นโอบรอบคอของเขาเอาไว้ ชายหนุ่มแนบหน้าผากของตัวเองลงบนหน้าผากเธอ เขามองเธอด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความปรารถนาที่มีต่อเธอโดยไม่ปิดบัง ทำให้ณัฐิชารู้สึกเขิน เธอผลักเขาเบาๆ แล้วก็วิ่งหนีไปโดยมีเขาวิ่งตามไปด้วย แต่เนื่องจากกระโปรงของเธอเป็นกระโปรงยาวทำให้วิ่งไม่สะดวกนัก สุดท้ายก็พลาดสะดุดหกล้ม เตชิตรีบวิ่งมาคุกเข่าตรงหน้าเธอ และถามด้วยความห่วงใย คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ ไม่ค่ะ ฉันวิ่งไม่ระวังก็เลยสะดุดหกล้ม คุณไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะคะ เขาจับไปที่ข้อเท้าของเธอ จะไม่ให้ผมเป็นห่วงคุณได้ยังไง ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่า ถ้าคุณเจ็บ ผมก็เจ็บ และจะรู้สึกเจ็บมากกว่าคุณซะอีก เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ ให้ผมเจ็บแทนคุณจะดีกว่า เขาก้มลงอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนแข็งแรงณัฐิชาโอบรอบคอของเขาเอาไว้ เตชิตอุ้มเธอเพื่อกลับที่พัก ระหว่างทางเดินกลับ เขากลับอดใจไว้ไม่ได้ และก้มลงจูบเธอ ทั้งที่เธออยู่ในอ้อมแขนของเขา ฉากนี้เองที่ทำให้อินทัศน์ซึ่งยืนดูอยู่ด้วยเกิดอาการไม่พอใจอย่างแรง แต่ให้เขาพอใจได้อย่างไร ก็ในเมื่อเตชิตมันเล่นนอกบท ในบทมันไม่มีฉากที่ไอ้หมอนี่จะต้องจูบทิชาของเขาซะหน่อย อินทัศน์กำลังจะเดินไปโวยวายผู้กำกับว่าทำไมยังไม่สั่งคัดสักที แต่แล้วก็ได้ยินเสียงผู้กำกับสั่งคัดขึ้นมาซะก่อน เตชิตและณัฐิชารีบเดินมาที่จอมอนิเตอร์เพื่อเช็คผลงานของตัวเอง ใช้ได้ไหมคะ ณัฐิชาถามผู้กำกับ เยี่ยมมากเลยครับ การถ่ายทำเป็นไปอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ผู้กำกับจึงสั่งเลิกกองเพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนและรับประทานอาหารมื้อเย็น เมคิน อินทัศน์และณัฐิชานั่งรับประทานอาหารร่วมกัน แต่ไม่มีใครเห็นธัญญา ไม่เห็นธัญญาเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากินอะไรหรือยัง ณัฐิชาเอ่ยออกมาด้วยความห่วงใย นั่นสิเมฆ นายไม่ห่วงธัญญาบ้างเลยเหรอ ห่วงเรื่องอะไร ก็ไม่มีใครเห็นธัญญาเลย ตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงเดี๋ยวนี้ กินอาหารมื้อเย็นหรือยังก็ยังไม่รู้ แล้วไง กระเพาะของฉันไม่ได้ติดกับเขา เมื่อเขาไม่รู้จักเวลาก็ปล่อยไป หิวเมื่อไหร่ก็คงจะมาหาอะไรกินเองนั่นแหละ นายไม่ต้องห่วงมากหรอก ฉันว่านายไปดูเธอหน่อยดีไหม เมธินถอนหายใจ ก่อนจะลุกเดินไปตามแม่ตัวยุ่มที่ห้องพักของเธอ ความจริงให้ฉันไปตามธัญญาเองก็ได้นะคะ ให้ในเมฆเป็นคนไปตามน่ะดีแล้ว ปากก็บอกว่าไม่สนใจ แต่สุดท้ายก็ยอมลุกไปตามแต่โดยดี ผมค่อนข้างมั่นใจนะทิชา ว่าธัญญาจะสามารถเขย่าหัวใจของในเมฆได้ เพียงแต่เราจะต้องเป็นผู้ช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น คิดว่ามันจะได้ผลเหรอคะ ธัญญามักจะเล่าให้ฉันฟังบ่อยๆว่า เวลาที่เธอเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆเพื่อนของคุณ เขาจะแสดงออกให้ธัญญารู้ทันทีว่าเขารำคาญเธอ บางครั้งก็ต่อว่าธัญญาแรงๆแบบไม่ไว้หน้า แต่ธัญญาก็ไม่เคยโกรธคุณเมฆเลยสักครั้ง ติดจะชอบเข้าไปวุ่นวายกับเขาด้วยซ้ำก็นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่าเราจะต้องช่วยให้พวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดกัน ในเมฆเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ ปกติเมฆไม่ค่อยสนใจผู้หญิงสักเท่าไหร่ แต่กับธัญญานั้นแตกต่าง ถึงแม้ว่าเมฆจะแสดงทีท่ารำคาญ หรือเบื่อหน่ายธัญญาออกมาให้เราเห็น แต่เขาไม่ได้โกรธธัญญาจริงจังนักหรอกครับ ถ้าลองเป็นผู้หญิงอื่นทำแบบที่ธัญญาทำ ผมรับรองได้เลยว่าเพื่อนผมไล่ตะเพิดไปนานแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำเช่นนั้นกับธัญญา เขาแค่บ่นว่ารำคาญ และก็ดุเธอในบางครั้งเท่านั้น และนั่นทำให้ผมรู้ว่าเพื่อนผมก็สนใจและเอ็นดูเพื่อนของคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆก็ตาม แปลกนะคะ คนอะไร หายใจเข้าหายใจออกเป็นงาน เขาไม่เบื่อบ้างเหรอคะ มันคงจะเป็นความเคยชินมากกว่า แต่ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างความเคยชินอีกอย่างให้กับเขา โดยการให้ธัญญาเข้าไปตอแยเขาเหรอคะ ใช่ครับ ยิ่งใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ดียังไงคะ อ้าว ถ้าพวกเขาสนิทสนมกันมากๆ เวลาที่ธัญญาไม่อยู่ ในเมฆจะได้รู้ไงครับ มันเหมือนเขาเสพติดธัญญาเขาแล้ว เหมือนอย่างกรณีของผมกับคุณเป็นตัวอย่าง การที่ผมมีคุณอยู่เคียงข้าง มันทำให้ผมติดคุณงอมแงม เหมือนติดอะไรบางอย่าง วันไหนที่ผมไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นหน้าคุณ มันเหมือนกับจะลงแดงตาย เวอร์ไปค่ะเวอร์ไป ณัฐิชาพูดตามเขา ในขณะที่ตัวเองก็หน้าแดงไปจนถึงใบหู ผมพูดจริงนะ หลังจากที่อินทัศน์พูดจบ เขาก็ยกหลังมือของเธอขึ้นมาจรดริมฝีปาก พร้อมกันนั่นเอง เขาก็ต้องหลบหมัดของอีกฝ่ายไปได้อย่างหวุดหวิด หวังว่าธัญญาจะสามารถเอาชนะใจคุณเมฆได้สำเร็จนะคะ มันต้องสำเร็จอยู่แล้ว ในขณะนั้นเอง เมกินเดินมาเคาะประตูบ้านพักของธัญญารออยู่สักพักกว่าที่อีกฝ่ายจะเดินมาเปิดประตูให้เขา หน้าตาของธัญญาบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเธอกำลังไม่สบาย มีอะไรคะ ธัญญาถาม แต่เมกินไม่ได้ตอบ เขาเลือกที่จะย้อนถามเธอ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าดูไม่ดีเลย ฉันแค่รู้สึกมึนหัว แล้วกินยาหรือยัง ธัญญาส่ายหน้าแทนคำตอบ เมกินฉุดมือธัญญาให้เดินตามเขาไปรับประทานอาหารมื้อเย็น เพราะจะได้กลับมากินยาและนอนพักผ่อน ธัญญาเอ่ยทักอินทัศน์และณัฐิชา ก่อนที่จะนั่งร่วมโต๊ะอาหารด้วย หญิงสาวกินอาหารได้น้อยมาก จากนั้นก็เอ่ยปากขอตัวไปนอนพัก โดยมีณัฐิชาตามไปดูแลด้วย อินทัศน์ได้โทรหาณัฐิชาเพื่อสอบถามอาการของธัญญา ธัญญาตัวร้อนค่ะฉันเอายาให้กินแล้วตอนนี้เธอนอนหลับไปแล้วล่ะค่ะถ้าธัญญามีอาการแย่ลงและต้องการไปหาหมอแล้วก็บอกพวกผมนะครับ ณัฐิชายืนยันกลับไปว่าอาการของธัญญาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักและบอกให้สองหนุ่มเลิกวิตกกังวลเพราะเธอจะดูแลธัญญาเองจากนั้นก็วางสายไป เมื่ออินทัศน์วางสายก็หันมาถ่ายทอดคำพูดของณัฐิชาให้เมคินฟังถึงอาการป่วยของธัญญา เมคินรับฟังโดยไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเขาเลือกที่จะหันกลับไปนั่งทำงานที่ค้างไว้แต่แรกอินทัศน์ได้แต่ส่ายหัวก่อนจะเดินเข้าไปอาบน้ำเพื่อเตรียมพักผ่อน เมคินได้แต่นึกถึงยายตัวร้ายของเขาว่าคงจะไม่เป็นอะไรมากเขาเองก็รู้สึกเป็นห่วงเธอเช่นเดียวกับอินทัศน์ แต่เลือกที่จะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ แต่ก็ยอมรับกับตัวเองว่าธัญญาเริ่มจะเข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเขา รวมทั้งเข้ามามีอิทธิพลต่อจิตใจของเขาอีกด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ EP นี้และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ